สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่ 3 อันนี้นะคะ Prisma โอ้ยนะ สวย สีฟ้าชอบมาก เป็นรูปดวงตา ง่วงไหมคะง่วงนะ มาดูกันว่า คนที่เลือกนะคะ เด็กที่ 3 นี้ คุณ เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไร เมื่อกี้มันอยู่ในกล้องคืออะไรวะอ๋อ แล้วอะไรบังอันนี้หรือเปล่า เอ๊ะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่อมขอไม่ใช่ อันนี้คืออะไร อ๋อ อันนี้ หมอก็ว่ามันคืออะไร โอเค นะกองที่ 3 นี้นะคะ มาดูกันว่า story ของคุณเป็นยังไงนะเขาเปลี่ยนไปเพราะอะไรนะคะ เขาเปลี่ยนไปเพราะอะไร Knight of Chalice ธาตุน้ำอีกแล้ว มีนกรกฎพิจิก Ace of Pentacles Eight of Pentacles หนึ่งเหรียญ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร Four of Pentacles ธาตุดินซ้ำนะคะ โอเค King of Pentacles นะคะ ธาตุดินหนักหนักธาตุดินนะคะ คุณอาจจะดีลกับคนที่มีอายุกว่ามากกว่าหรือเปล่า Seven of Wands โอเค คนคนนี้โลกส่วนตัวสูงนะคะ ถ้าบอกว่าเป็นธาตุดินสูงมากนะคะ ไม่ธรรมดาละ หรือเป็นชาวธาตุน้ำได้ มีนกรกฎพิจิกนะคะ เป็นคนที่อายุน้อยกว่า เป็นคนที่อาจจะโตแล้วแต่ทำตัวเป็นเด็กก็ได้นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะใช้เงินเป็นเนาะ เออ เป็นคนตระหนี่ถี่เหนียวนะคะ เป็นคนที่นั่นแหละนะคะ ใช้เงินเป็นแล้วกัน จะได้ดูไม่แรง Four of Pentacles เนี่ยเขาอาจถ้าเป็นอารมณ์ความรู้สึกในด้านความรัก เขาอาจจะมีปัญหากับคุณในเรื่องของความหึงหวงนะคะ เป็นคนขี้หึงขี้หวงนะคะ เอา Eight of Pentacles เหมือนเขาอยากง้อคุณนะ แต่ว่า เขาก็อยู่ในพื้นที่ของเขา โอเค Four Wands ชัดเจน เป็นไปได้ว่า เอาละ third party กองนี้หนักเลย มีประเด็นนะคะ หนักสุดเลย หนักสุดเลยนะจ๊ะ น่ารักมากที่ทุกคนได้เข้ามาดูนะคะ แล้วก็จะรู้ความจริงแล้วว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงในความสัมพันธ์นี้ถ้าไม่ใช่เคสของคุณออกไปเลยนะคะ ข้าม skip ออกไปเลยนะคะ หมอไม่ได้ไล่นะ แต่หมายความว่าไม่อยากให้คุณเอาไปคิดมาก เพราะว่าถ้ามันไม่ตรงเนื้อหาไม่ใช่ของคุณ อาจจะตรงกับบางท่านบางคนบางเคสเท่านั้นนะ บอกเลย เพราะว่าหน้าไพ่มันขึ้นมาค่อนข้างโหดนะคะ หน้าไพ่ขึ้นมาโหดคือยังไง ก็คือคนมีหนึ่งคนในที่นี้แต่งงานแล้ว บอกเลย Four of Wands นะคะ คุณไปเจอต่อนะคะ คนกองนี้ เขาแต่งงานแล้วนะคะ แล้วก็เนี่ยดึงคุณเข้าไปอยู่ใน third party รักสามเศร้าเราสามคน คนคนนี้มีเจ้าของแล้วนะ คุณอาจจะไปดีลกับคนมีเจ้าของได้ แล้วเป็นคนที่แบบเห็นแก่ตัวด้วยนะ ออกเห็นแก่ตัว ออกแนวเห็นแก่ตัวต้องบอกงี้ เพราะอะไรรู้ป่ะ นอกจากขี้หึงขี้หวงแล้วเนี่ย ยังเป็นคนเห็นแก่ตัว สี่เหรียญเนี่ยมันถึงกอดเก็บความเป็นตัวเองสูงมาก เป็นไพ่ของการที่เขาอาจจะคิดถึงแต่ตัวของเขาเองเป็นหลัก ความสบายใจความสุขของเขาเป็นหลัก โดยไม่ได้คิดคำนึงว่าใครที่เข้ามา ใครที่เขาไปทำแบบไปหว่านไว้อะ <laughs> หว่าน ใช้คำว่าหว่านเลย หว่านเมล็ดพันธุ์ไว้แล้วทำให้เขาเจ็บอะโดยที่เขาไม่สนใจ อาจจะเป็นชาวราศีกันย์นี่ไง The Hermit ขึ้นนะคะ คนคนนี้ลุคข้างนอกดูอบอุ่น ดูเป็นผู้ใหญ่ มาดเขาจะเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีคนมากรี๊ดกร๊าดเขาเยอะนะ แต่จริงๆก็คือลุคผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่แบบ bad bad อะ <laughs> เป็นไง คือไม่ได้ bad แบบว่าทรงโจร ไม่ใช่ทรง bad อะไรอย่างนั้นนะ คือคำว่า bad เนี่ยอาจจะเป็นนิสัยของเขา นิสัยของเขาที่บอกว่า bad ก็คือไม่ใช่ว่าเขานิสัยไม่ดีนะพี่ออมให้คำจำกัดความในนิสัย bad ตรงนี้ว่าเขาเป็นคนที่เห็นแก่ตัวไปหน่อยนะคะ ในเรื่องความสัมพันธ์ เขาอาจจะโฟกัสที่ตัวเองว่า ถ้าเขาจะมีความสัมพันธ์กับใคร เขาจะเลือกตัวเองก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ เป็น priority หลัก เป็นอันดับแรก เขาจะคิดถึงความรู้สึกของตัวเองเป็นหลัก โดยเขาไม่ได้คิดถึงความรู้สึกของคนอื่นว่า เขาได้ทำอะไรกับใครบ้าง เขาก็จะคิดว่า เอ้ย ฉันไม่ได้บอกเลย ฉันก็แค่คุยอะไรเงี้ย คือคุณเคยเจอไหมคนประเภทที่แบบว่า ฉันไม่ได้ให้ความหวังเธอนะ แต่คุยกับเธอไปอย่างนั้นแหละ คุยได้อะไรเงี้ย คือคุยได้นะคะ แต่เขาจะทำตัวเหมือนกับว่าเอ้ย คุณมาคุยกับเขาเองนะอะไรเงี้ย เขาไม่ใช่คนผิดอะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่รู้จะยกตัวอย่างไง ยกตัวอย่างแบบนี้แหละนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยพอเกิดปัญหาขึ้นคนคนนี้จะหนีปัญหานะคะ หนีปัญหาไปแบบลอยตัวอยู่เหนือสถานการณ์ แล้วเขาก็จะให้คุณงงในดงตาล แล้วเขาก็จะทิ้งปัญหาไว้ให้คุณว่า เอ๊ะ มันหายไปไหนวะ แล้วคุณก็ไปสืบจนรู้ว่ามันหายไป เพราะมันมีคนของมันอะไรประมาณนี้ เทือกๆนี้นะคะ อาจจะใช้คำไม่สุภาพนะ ต้องเอาแบบภาษาแบบเพื่อนฝูงกันเลยทีเดียวนะคะ นะคะ ชัดเจนนะ มันเป็น third party ต้องอ่าน third party ถ้ามันแบบ เออ แบบโอ้สนุกสนานเฮฮา happy ดีดารักกันจีจ๋าหมอก็คงจะไม่อ่านแบบนี้นะคะ แต่ไพ่มันออกแบบนี้จริงๆนะคะ Four of Wands Three of Chalice อย่างเงี้ย The Hermit อย่างเงี้ย Seven of Wands อย่างเงี้ยมันตีไปอย่างอื่นไม่ได้นะคะเขาเนี่ย เขาอาจจะมีนิสัยอย่างอื่นที่ดี แต่นิสัยตรงนี้เขาอาจจะไม่ค่อยโอเค หรือเขาก็ไม่ได้ตั้งใจหรอก แต่เขาแค่ไม่ได้บอกใคร <laughs> นะ คุณอาจจะไปรู้มาเองอะนะคะว่า เอ้ย แต่เรื่องนี้ไม่หลุดออกจากปากเขาแน่นอน เขาอาจจะทำเป็นเนียนนะคะ เออ แต่สุดท้ายแล้วคุณรู้เองอะไรเงี้ย ด้วยความสามารถผู้เชี่ยวชาญของคุณประมาณนี้ก็ได้นะคะอ่ะทำไมเขาเปลี่ยนไปก็นี่แหละ จริง ๆ เปิดแค่นี้จบเลยนะคะสำหรับกองที่ 3 คุณไม่ต้องไป clarify แล้วมั้ง Ten of Wands เห็นไหมคุณดิวไปก็ปวดกระโหลกนะคะเนี่ย เห็นไหม King of Chalice โอ้ยจริง ๆ นะเขาเป็นคนใจดีนะ ในเรื่องของจิตใจทั่ว ๆ ไปนะ เพียงแต่ว่าเขาเป็นคนที่ <laughs> คือคนที่มีครอบครัวแล้วไม่ใช่คนเลวร้ายนะ แต่เขาเข้ามาผิดเวลา หรือคุณอาจจะเข้าไปแบบไม่รู้ไงไปด้วยเพราะความไม่รู้ไง คุณก็คิดว่า เอ้า มันตรง type มันตรงสเปค มันตรงทุกอย่างนะคะ พูดจาก็ดี เอาใจเก่ง เป็นที่ปรึกษาได้ ดูอบอุ่น ดู friendly คุยอะไรกับคุณถูกคอ แบบอาจจะไลฟ์สไตล์ตรงกัน อาจจะชอบอะไรเหมือนกัน สุดท้ายตายนะคะ มาเจอต่อตอนท้ายนี่เองนะคะ มีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ มีตาประทับไว้แล้ว หรือมีคนที่เขาจริงจังมั่นหมายตกลง เป็นแฟนออกหน้าออกตากันไปนะคะ นี่แหละ มันก็เลยทำให้คนคนนี้นะคะเขาจริงๆเขาไม่ได้เปลี่ยนไปหรอก เขาแค่ นะคะ แค่คุณรู้นะคะว่าคือเหมือนคุณรู้ความจริงมากกว่านะคะ แล้วเขาอาจจะถึงเวลาที่แบบว่าเหมือนกับ มันถึงเวลาที่เขาจะเปิดเผยความสัมพันธ์ แล้วบังเอิญว่าคุณอาจจะไปรู้ไงนะคะแล้วมันก็เลยทำให้คุณอาจจะช็อกไปนะคะ ชั่วขณะหนึ่ง แต่ตอนนี้คิดว่าคุณน่าจะดีขึ้นมากแล้วนะคะTen of Wands ถ้าคุณจะไปต่อก็เหนื่อยกับคนคนนี้นะ บอกเลย หรือเป็นไปได้ในกรณีนี้จริง ๆ มัน เคสที่สองไม่อยากจะบอกมันจะกลายเป็นการให้ความหวังหรือเปล่า แต่ก็พูดเสริมให้นะคะเผื่อไม่ใช่เคสแรกอ่ะเคสที่สองก็คือ เขาอาจจะเคยผ่าน นะคะแหมอย่าเพิ่งยิ้มมุมปากเขาอาจจะเคยผ่านการแต่งงาน ผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว แต่คนคนนี้เป็นคนที่ชอบเขา